มาถึงทุนที่ 4 ครับอาจารย์ครับทุนปรับบ้านเปลี่ยนอนาคตอันนี้คืออัน
ครับ
เป็นชื่อ
นี้ใกล้ใกล้ๆกับสิ่งที่ผมเรียนมาผมจบถาปัต
อื มอ๋อ
โอ้โอ้ครับ
ผมจบถาปัตย์เรื่องของการออกแบบที่คือบ้านที่ว่านี่คือบางคนคิดไม่ออกว่ายังไงคือแค่
ปรับบ้านเปลี่ยนอะไร
คือ
ว่าทางขึ้นบ้านมันก็ต้องเป็นแรมแล้วเป็นแรมซึ่งมีองศาที่มันเหมาะสมครับ
อืม
ครับ
บางทีบางบ้านบอกก็ทำแล้วมันขึ้นขนาดนี้
ตอนนี้มาตรฐาน
อืม
เข็นรถยังไงวะ
คือ 1 ต่อ 12
อ่า
1 ต่อ 12คือสมมติตั้งนะเป็น1ต้องยาว12ความชันพูดถึงความลาดชันนะครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
แต่ปกติอย่างเมื่อเราไปโรงแรมมันจะเป็น1 ต่อ 1 1 ต่อ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งที่อยู่ในกฎหมายอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าหลายๆท่านไม่ทราบ
2 ใช่แล้ว ครับ
ว่าท่านสามารถเนี่ยจะมีการขอใช้เงินตัวนี้ได้ปรับ
ฮะ
ใช่ครับ
บ้าน
ครับ
นะปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมคนพิการ
ตั้งแต่ หลังคานะครับพื้นทางลาด
อืม
ห้องน้ำประต
ห้องูน้ำราวจับต
อืม
ได้หมด่เลย
างๆเห็นไหม
ค่ะค่ะ
ใช่ใช่ครับ
นี่คือบางคนคิดไม่ออก
คือคนพิการจริงมี 4.5 ล้านแต่
ครับ
อืม
จริงๆมีที่มีบัตรจริงแค่ 2.1 ล้าน
ค่ะ
ใน 2.1 ล้านเนี่ย1ล้านคือผู้สูงอายุนะฮะ
ฮะ
อื
อืม
ม
แล้วผมเชื่อเลยผู้สูงอายุจำนวนมากไม่ทราบเรื่องนี้ตอนนี้ต้องใช้ราวอย่างที่เมื่อกี้พี่
ค่ะ
ใช่
โย
ค่ะ
ใช่ใช่
พูด ก็สามารถไปขอตรงนี้ได้เลย
อ่าฮะ
การลื่น
อืม
นะครับ
การอะไรต่างๆ
คราวนี้แต่ประเด็นเนี้ยในทุนที่4เรื่องปรับปรุงบ้าน 40,000 เนี่ยมันมีจุดน่าสนใจอย่างตรงนี้ว่าปฏิบัติจริงยากมากเพราะว่าเวลาเราขอปุ๊บเนี่ยเวลาเราไปยื่นเรื่องเนี่ยต้องรอถึง2 ปี
นี่
ว้าวก็
อันนี้เป็น
เนี่ย
แล้วก็ต้องพิการอยู่กับ
อันนี้
ก็อยู่อย่างนั้นน่ะบางนี่นะบางคนเนี่ยนะเอ้ยฉันอยากจะอาบน้ำ
บ้านนั้นเนี่ย 2 ปี
อ่าฮะ
ในห้องน้ำนี้แต่รถเข็นเข้าไม่ได้เพราะว่าอยู่ดีๆไปก็แล้วไปรถชนมาแล้วก็แบบว่านั่งรถเข็นลูกกำลังหนุ่มๆเลยเนาะ
อ่า
ค่ะ
อ่า
เข้าห้องน้ำไม่ได้เขาบอกว่าต้องรอ2 ปีพี่รู้ไหมเขาทำ
อ่า
อันนี้คือเป็นเรียกว่าเป็นนโยบายสำคัญเหมือนกันของ
ยังไง
อ๋อให้งั้นก็
พรรคเปลี่ยนอนาคตที่เราจะมาผลักดัน
เราก็ไปแก้กฎหมายตรงนี้
เดี๋ยว
ใช่
ให้หยุดพิการไว้ก่อน2 ปี
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือ
แล้วค่อยปรับบ้านให้เข้ากับเขา
มันเป็นอย่างนี้พี่โยของจริงแล้วแบบนี้เขาก็เลยแบบไปข้างบ้านบางคนก็ไปหลังบ้านแล้วก็มีทำผ้าเต็นท์แล้วก็เข้าไปอาบน้ำเพื่อจะรอเงิน2
ค่ะ อืม อืม
ปีนะ
สมมติว่าถูกรถชนปุ๊บ
ครับ
พิการ
จ้ะ
พิการเลยแล้วก็ต้องนั่งรถเข็น
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ต้องเรื่องเตียงที่อยู่อาศัยนู่นนี่นั่น ปรากฏว่า เขาก็ไปปรับปรุงบ้านก่อนแล้วก็ไปยื่นเรื่องถูก
ครับ
อืมฮะ
ไหมคะ
ครับ
ได้ไหม
เห็นว่าปรับปรุงก่อนก็ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องรออนุมัติ
ต้องรออนุมัติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนการอนุมัติที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังก็คือใช้เวลาอย่างน้อย
คือ 2 ปี
ที่ผ่านมานะคะอันนี้อาจจะมีคนเร็วนี้เราไม่รู้แต่ว่าประสบการณ์ของมูลนิธิที่เคยเจอคือ2
ใช่
อืม
ปี
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าตอนนี้เราเสนอถูกไหมพี่โยเราเสนอว่าจะแก้ไขว่าถ้าเขาพิการแล้วลงได้บัตรคนพิการแล้วเนี่ยต้องกลับมาอยู่บ้านเนี่ย
จ้ะ อืม
เขาปรับปรุงบ้านไปก่อนได้ไหมถูกไหมคะแล้วก็สามารถให้เบิกได้
ครับ ครับ
อืม
แต่ประเด็นก็คือที่ผ่านมาคือพอกลับมาเสร็จแล้วปรับปรุงบ้านแล้วไปขอเบิกบอกไม่ได้เธอ
คือ ครับ
ไม่ได้
ทำก่อน
ครับ
ทำแล้วนี่
เธอทำก่อนให้รอ2 ปี
มันจะมีมันจะมีประเด็นอย่างนี้ว่า
อือหือ
มาปุ๊บเปลี่ยนคือปรับปรุงบ้านแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราไปขอไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
อืม
มีเยอะเลยครับที่ขอแล้วรอไม่ไหว เรามาปรับ พอเจ้าที่มาตรวจทีอ้าวคุณปรับไปแล้วนี่ทั้งที่เงินมา
อ่า
อืม
แล้วนะ
อ่า
ก็ไม่ได้
อ่า
ดึงคืน
ยกเลิกดึงคืนดึงคืนดึง
เอ้า
เอ๊ะคืนเปล่าเอ๊ะ
คืน ไม่ รู้คืนหรือเปล่าคือไม่รู้ว่าไปคืนใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณอย่างนั้น
เออ
ครับ
อันนี้เราเลยต้องแก้กฎหมายตัวนี้ เมื่อกี้ตอบคำถามที่พี่แดงถามมาว่า
ค่ะ
อืม
มันจะไปเป็นยังไง เรื่องนี้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้สูงมากเพียงแต่ว่ามันต้องมีคนเข้าไปเปลี่ยน
อืม ครับ
ใช่
คือถ้าเราได้เข้าไปนั่งเป็นรัฐบาล
อืม
mission แรกเลยค่ะ
นะครับ ก็คือเราต้องรีบเปลี่ยนตรงนี้
ใช่
ต้องมองเห็นความจริงก่อนครับ
ใช
อือฮึ
่
แล้วว่าแล้วคือกฎหมายที่มันเป็นไปแล้วอาจจะไม่มี case study พอเรา
ค่ะ
ครับ
มีเคสปั๊บเราก็ต้องปรับ
อันนี้เกิดจากการที่ทางมูลที่ทำงานมาตลอด
อื
เราเลยเห็นปัญหาตรงนี้
อืม
ม
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ทำไมต้องมาเป็นนโยบายของทุนที่สี่ก็เพราะว่า ของจริงปัจจุบันนี้มันทำยากมากแทบไม่ได้
อืม
อืม
นะครับ
ซึ่งจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะพูดถึงเรื่องของเปลี่ยน
ใช่ใช่
ที่ผู้พิการได้800แล้วจะทำยังไงต่อถ้าไม่ใช้เองเ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ดี๋ยวจะเป็นเปลี่ยนเอาต่อไปค่ะ
ครับนี่คือทุนที่สี่ครับ
ครับ